ทุกคนเจอแล้วข้าวมันไก่โกอาทุกคนจ๋านี่ตรงนี้เลยฮะ ตรงหอนาฬิกา บรรหารแจ่มใสเยื้องกับธนาคารออมสินซึ่งเราเดินมาทางนี้ค่ะเมื่อกี้โรงแรม Loft Residence ทุกคนจะข้ามฝั่งมานี้นะฝั่งเดียวกับ บขสทุกคน นี่เรามาตอนสายๆแล้วเมื่อตอนเช้าๆจะแน่นกว่านี้ฮะทุกคนเราก็เลยมาอยากมาช่วงนี้ฮะ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปทุกคน นี่ฮะ บรรยากาศนะฮะ ตอนนั้นหอนาฬิกาบรรหารแจ่มใสนะฮะ นี่ฮะทุกคน นี่ฮะทุกคนบรรยากาศนะฮะ นี่ฮะทานกันตรงนี้เลยทุกคนริมถนนกันแบบเรียบง่ายมากเลยอากาศแบบไม่ร้อนเนาะ นี่ฮะอันนี้เป็นหอคอยไงที่เห็นเมื่อกี้นะฮะนี่เลย หาไม่ยากธนาคารออมสินแล้วก็บรรยากาศร้าน กันเองมากนะฮะทุกคน นี่ฮะน่าทานมากเลยทุกคน ที่ด้านในอะทุกคนเราจะหยุดทุกวันพุธนะฮะทุกคน นี่ข้าวมันไก่ บริการน้ำด้วยตัวเองนะจ๊ะทุกคนน้ำแข็งเต็มที่ไม่อั้นเลยบุฟเฟ่น้ำแข็งนะฮะ น้ำซุปน่าทานมากเลยนะฮะ นี่ฮะทุกคน ไปทางนี้ก็จะเป็นบขส.แล้วก็ข้ามฝั่งก็จะเป็นอะไรฮะ โรงแรม Loft Residence วาสิทธิซิตี้แต่เมื่อกี้เราเดินมาไงจะได้ไม่งงเนี่ยดอกอันนี้ชอบจังเลยทุกคนหันจังหวัดสุพรรณบุรีใครมานะทุกคนบางคนบอกว่าโอ้ยมีอะไรเที่ยวหรอทำไมมาบ่อยจังเลยจริงๆปีนี้มา2ครั้งแล้วแต่ก็ปีนี้อาจจะเว้นไปปลายปีเลยอาจจะได้มาอีกนะฮะเราอยากมาบ่อยๆแต่ก็อย่างที่บอกแหละด้วยภารกิจหน้าที่บางทีก็ต้องไปจังหวัดนู้นไปออนไลน์ไปทำหลักสูตรที่จังหวัดนั้นก็ต้องสลับหมุนเวียนกันไปทุกคนนี่ฮะ แต่ที่สุพรรณเนี่ยมีที่เที่ยวเยอะนะอุทยานแห่งชาติพุเตยเคยได้ยินไหมทุกคนซึ่งจะมีเขาเทวดาสวยมากเห็นทะเลหมอกนะทุกคนอยู่อำเภอด่านช้างอันใครจะไปสามชุกใครจะไปด่านช้างอำเภอศรีประจันก็จะมีหมู่บ้านควายซึ่งจะเป็นหมู่บ้านควายที่เดียวของไทยนะฮะเขาจะมี ให้ชมวิถีชีวิตของชาวนาที่เดียวของประเทศเลยแล้วก็ใครจะไปเดิมบางนางบวชใช่ไหมฮะอำเภอเนี้ยเราชอบชื่อมากเลยตอนเด็กๆฟังละครวิทยุนะฮะอำเภอเดิมบางนางบวชนะฮะก็จะมีบึงฉวากนะฮะทุกคน และที่สำคัญถ้าในเมืองเราก็จะมี Loft Residence วาสิทธิซิตี้แล้วก็ข้าวมันไก่โกอา แล้วก็ ย่างเนยย่างเนยมีหลายสาขานะฮะจังหวัดหนึ่งอาจจะมีบ้างไม่มีบ้างแต่ที่นี่เนี่ยอร่อยมากขอบอกที่ทุ่งสงก็อร่อยเราขอ confirm นะทุกคนนี่ฮะข้าวมันไก่โกอาจะอยู่ธนาคารออมสินจำง่ายๆอยู่ฝั่งนู้นนะออมสินจะอยู่ฝั่งเดียวกับ Loft Residence ฮะแต่ถ้าเกิดเราเดินไปตรงนี้นะทุกคนสี่แยกสามแยกหอนาฬิกาเลี้ยวซ้ายไปเมื่อวานเราไปวัดแคจำได้ไหมวัดป่าเลไลวัดไปทางเดียวกันทุกคน นี่ฮะทุกคนบรรยากาศจะแบบว่า สบายๆลมเย็นมากเลยทุกคนนี่ฮะ จ้า เดี๋ยวนี้ที่เราสั่งไว้นะฮะ นี่ฮะทุกคนบรรยากาศกันเองมากเลยนะจ๊ะ จ้ะ เลิศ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  เดี๋ยวเราเดินจากร้านเนี่ยฮะเราจะไปทานนะฮะทุกคนแล้วก็เราเดินจากร้านตรงนี้โกอาข้าวมันไก่เนี่ยไปLoft Residence นะฮะทุกคนเนี่ยฮะเดินกลับแล้วฮะ คือบอกตรงๆนะเรารักคุณบรรหาร เรารักคุณบรรหารมากเพราะว่าสมัยคุณบรรหารเล่นการเมืองเนี่ยเขาไม่รุนแรงเขาไม่เหมือนกับสมัยนี้อะฮะใส่สีใส่ไข่ใส่ร้ายกันในยุคนี้มันเยอะนะฮะแต่คุณบรรหารเขาเล่นแบบนักการเมืองแบบสะอาดพัฒนาจริงพัฒนาจังหวัดเขาจริงอ่ะทุกคนพูดแล้วขนลุกแล้วเรารักเขาตรงอุทยานมังกรสวรรค์เนี่ยนะฮะ อันนี้คือร้านข้าวแกงต้นมะม่วงค่ะอยู่ใกล้กับโกอานะฮะแล้วก็อุทยานมังกรสวรรค์ก็จะมีรูปปั้นอนุสาวรีย์ของ คุณบรรหารศิลปอาชาทุกคนนะฮะเนี่ยเราเดินไปอีกนิดนึงก็จะถึงลอฟและข้ามไปขวามือซ้ายมือก็คือบขส.แต่ถ้าตรงไปนู่นเลยก็จำได้ใช่ไหมฮะไปหอคอยหรือว่าสวนเฉลิมพัฒราชินีอะฮะที่เป็นหอคอยขึ้นเหมือนขึ้นไปอยู่เหมือนประเทศนิวซีแลนด์ซิดนีย์เขามีหอคอยแบบนั้นเลย นะฮะทุกคนท่านอยากให้ทุกคนเนี่ยอย่ามองข้ามนะจังหวัดสุพรรณนอกจากจะมีเจดีย์ยุทธหัตถีมีงานประจำปีงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์เรามาได้ปกติเลยค่ะทุกฤดูค่ะนะฮะแล้วก็ที่นี่เขายินดีต้อนรับมากนะฮะยินดีต้อนรับโรงแรมวาสิทถีอย่างเงี้ยโหอาหารเช้าเลิศมลังการแล้วก็ ที่แบบแนวบูติกโรงแรมของ Loft Residence นี่ก็เลิศสระว่ายน้ำเลิศมากประทับใจมีอ่างจากุชิเต้นระบำแต่ทุกคนเลิศมากทุกคน นี่มีขนมเปี๊ยะด้วยนะร้านตรงนี้ค่ะ เห็นไหมมีป้ายบอกว่าตรงไปก็จะไปสวนเฉลิมพัฒราชินีหอคอยบรรหารแจ่มใสนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นใดก็จะถึง Loft Residence ก่อน นี่ฮะเรามาฝั่งโรงแรมแล้วนะฮะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะกินข้าวมันไก่กันแล้วก็อัดอีกคลิปหนึ่งดีไหมมาลุ้นกันว่าอร่อยสมคำล่ำลือดีไหมใช่ไหมเดี๋ยวเราถ่ายอีกคลิปหนึ่งแล้วก็จะได้ให้ดูน้ำพุระบำจากกุชชี่ในห้องด้วยนะฮะมีจากกุชชี่มีสระว่ายน้ำนอกห้องเลิศมากกินไปดูน้ำพุระบำจากกุชชี่ไปนะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะโพสต์คลิปนี้ก่อนเดี๋ยวอุณหภูมิเครื่องมันจะสูงมันจะตัดอีกแล้ว หันอย่างงงนะฮะถ้าเกิดดูไปเอ๊ะทำไมคลิปนี้มันสั้นจังเลยเพราะว่าอุณหภูมิเครื่องมันสูงไงมันก็เลยตัดไปเองโดยอัตโนมัติทำให้เราได้คลิปสั้นตามฟ้าดินลิขิตมาจ้ะ